ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่การประชุมเชิงปฏิบัติการค่ะ
ออกแล้ว พี่
การทบทวนองค์ความรู้หนอนพยาธิในประเทศไทย ผ่านระบบเครือข่ายที่เกี่ยวข้องนะคะ ในวันอังคารแปดกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดิฉันนางสาวจุติการภูเก้าล้วนค่ะ นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการนะคะ จากกองโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรครับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินงานในวันนี้ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิดการประชุมค่ะ ขอเรียนเชิญ ท่านนายแพทย์ Vichan ปราวัน ท่านผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไป กล่าวเปิดการประชุมในวันนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการค่ะ
เรียนท่านวิทยากรครับ ก็ร่วมอบรมทุกท่านนะครับ ทราบว่าวันนี้ก็มีมาจากหลาย หน่วยงานนะครับ คุณครูจากแปดสังกัดนะฮะแล้วก็ทางทางสำนักงานสาธารณสุข จังหวัดด้วยนะครับ เห็นข้อมูลตอนนี้แปดร้อยหก แปดร้อยเจ็ดสิบท่านนะครับผมนะฮะก็เป็นการประชุมซูมที่ ที่เยอะมากนะฮะเป็นก็แสดงถึง รีเฟก และความตั้งใจความมุ่งมั่นของเครือข่ายที่เราดำเนินการนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับทางผมเองก็รู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มามีส่วนร่วมนะครับในการเปิดประชุมการปฏิบัติการทบทวนองค์ความรู้ เรื่องหนอนพยาธิในประเทศไทยนะครับก็จะมีทั้ง onsite แล้วก็ระบบ Zoom นะครับซึ่งก็จะ มีวิทยากรที่ส่งความรู้นะครับผมที่ทำงานด้านหนอนพยาธิเนี่ยมายาวนานครับผมนะฮะก็จะได้มา แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านนะครับทั้งท่านวิทยากรแล้วก็ท่านผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านนะครับที่ได้สละเวลานะฮะได้ให้เกียรติมาร่วมในการอบรมแลกเปลี่ยนความรู้วันนี้นะครับ อย่างที่ทุกท่านได้ได้รับทราบนะครับเรื่องของโรคหนอนพยาธินะครับก็ยังคงเป็นปัญหาสาธารณสุขนะครับ
Why
ที่ยังคงรอการแก้ไขนะครับของของประเทศไทย
เป็น
เป็นโรคที่ สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้านะครับกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับสยามบรมราชกุมารีนะครับทรงให้ความสำคัญนะครับและทรงติดตามผลการดำเนินงานเป็นระยะอย่างต่อเนื่องนะครับ รวมทั้งโรคติดต่ออาหารและน้ำด้วยนะครับซึ่ง เป็นโรคที่มักจะพบในสถานศึกษานะครับ เนื่องจากว่ามีมีการรวมรวมคนจำนวนมากนะครับมีเด็กมาเรียนกันนะครับมีการรับประทานอาหารร่วมกันนะครับผมนะฮะดังนั้นถ้าเกิดการปนเปื้อนหรือว่าเรื่องของสุขอนามัยนะฮะเรื่องของของความรอบรู้นะฮะก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยการป้องกันและการควบคุมการระบาดที่อยู่ในในโรงเรียนนะครับ ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับก็ได้วางเป้าหมายสำคัญนะครับของการพัฒนาสุขภาพของประชาชนนะครับให้เหมาะสมตามกลุ่มวัยนะครับโดยมุ่งเน้นในเรื่องของการเสริมสร้างความรอบรู้นะครับด้านสุขภาพนะครับและส่งเสริม เปลี่ยนและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพให้ถูกต้องและเหมาะสมนะครับซึ่งก็จำเป็นที่ต้องอาศัยความมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนนะครับทุกระดับนะครับทั้งในส่วนของทางภาคการศึกษาเองภาคสาธารณสุขและก็เรื่องของท้องถิ่นนะครับก็จำเป็นที่ต้องมีความส่วนร่วมเรื่องของการที่จะสร้างการรับรู้และเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดังกล่าวนะครับ ในส่วนของ งานตนเองนะครับผมนะฮะ ของส่วนบุคคลแล้วก็ในส่วนของผู้ที่จะต้องไปถ่ายทอดให้มีองค์ความรู้ด้านสุขภาพที่ถูกต้องนะครับเรื่องของทัศนคติที่ดีนะครับแล้วก็เรื่องของแบบอย่างของการมีพฤติกรรมสุขภาพที่เหมาะสมนะครับก็จะเป็นการช่วยเสริมให้เรื่องของการนำพาให้ให้เด็กและชุมชนนะครับผมการมีสุขภาพดีนะครับสามารถพึ่งตัวเองได้นะลดปัญหาสาธารณสุขในระยะยาวนะครับ ก็ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งครับที่ได้ร่วมกันสนับสนุนนะครับแล้วก็ ผมรับงานครั้งแรกผมก็อ่านรายละเอียดโครงการผมก็เห็นชัดนะครับว่าโครงการเองไม่ได้มุ่งเน้นเพียงแค่โรคหนอนพยาธินะแต่มุ่งเน้นสำคัญในเรื่องของเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับคุณของเด็กและคุณภาพชีวิตของชุมชนนะฮะโดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่อยู่ในพื้นที่ธุรกันดารนะครับ นั้นผมจึงต้องขอแสดงความชื่นชมนะครับทั้งผู้ที่ร่วมดำเนินการกันมาอย่างต่อเนื่องความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะช่วยกันแก้ปัญหาของเด็กและก็ของประเทศนะฮะก็ ถึงเวลาสมควรนะครับก็ขออนุญาตเปิดประชุมนะครับผมอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ ขออำนวยพรให้การอบรมครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกท่านครับผมครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณท่าน โรคติดต่อทั่วไปนะคะท่านนายแพทย์ Vichan ปาวันค่ะที่ให้เกียรตินะคะมากล่าวเปิดการประชุมในวันนี้นะคะ
หรือเปล่า
และนะคะในช่วงต่อค่ะขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปนะคะบรรยายเรื่องนโยบายและสถานการณ์โรคหนอนพยาธิในนักเรียนและเยาวชนในพื้นที่ถิ่นทุรกันดารค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการค่ะ
ครับก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมฮะผมจะเริ่มเริ่มการการแลกเปลี่ยนนะฮะด้วยด้วยด้วยบท บทกลอนนะครับบทกวี ศิลปินท่านหนึ่งนะครับผมบอกว่ายังไม่อยากเปิดเผยนามนะครับแต่ว่าได้แต่งได้แต่งไว้ซึ่งผมอ่านแล้วผมก็รู้สึกประทับใจนะครับเพราะว่าได้ถ่ายทอดมาจาก ประสบการณ์ทำงานนะครับผมนะครับ นี่นะครับก็ได้ ได้ ฉายภาพนะฮะของโปรแกรมนะฮะเรื่องของการเอ่อเรื่องของการหนอนพยาธินะที่มาตั้งแต่ต้นนะฮะสไลด์ถัดไปเลยครับ อ่านได้นะครับ พระราชดำริมั่นทะสารฝันธุรถิ่น ยุวชนแผ่นดินปราชสิ้โรคา พยาธิหายและ เจริญสุขเลิงล่าสนองสู่โภชน สุขทั่วหน้า นะครับผมครับก็จาก จากจากบทกวีนะฮะก็จะเห็นว่าเป้าหมายสำคัญเลยของโปรแกรมนะฮะก็อย่างที่ได้นำเรียนนะครับ จากจะเป็นพระราชดำริที่ที่ มีมาต่อเนื่องนะครับที่เป็นหลักสำคัญของการทำงานของเรานะครับก็จะเห็นว่าเป้าหมายสำคัญของของโครงการนะฮะคือการที่จะทำให้ ประชาชนนะครับโดยเฉพาะเด็กนะฮะในในพื้นที่ห่างไกลที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับผมนะฮะก็ก็เลยเป็นเป้าหมายสำคัญนะฮะของแผน นะฮะที่ว่าจะมุ่งเป้าไปที่เด็กและเยาวชนนะครับในพื้นที่ที่ ทุรกันดารห่างไกลนะครับผมให้สามารถมีโอกาสที่ดีขึ้นนะครับในเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเองนะครับผมนะครับทั้งในเรื่องของสุขภาพทางด้านร่างกายสุขภาพจิตใจแล้วก็เรื่องของคุณภาพชีวิตด้านอื่นๆนะครับผมนะฮะซึ่ง ก็จะเห็นว่า เป็นเป้าหมายที่สำคัญของโปรแกรมที่ได้ประสานนะครับให้ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของภาคการศึกษาสาธารณสุขแล้วก็เรื่องของในส่วนของท้องถิ่นนะครับได้เข้ามาร่วมนะครับในเรื่องของการที่จะ ร่วมกันในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและ ของเด็กและเยาวชนและชุมชนนะครับผมครับ สไลด์ถัดไปครับอันนี้ผมฉายภาพให้ให้เห็นเรื่องของสถานการณ์ในส่วนของโรคหนอนพยาธินิดนึงนะครับ ก็จะเห็นว่าในช่วงในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับผมนะฮะ สถานการณ์ของโรคหนอนพยาธิลดลงเป็นอย่างมากนะครับผมนะฮะก็คือแทบแทบจะหมดไปละในจากประเทศไทยเนี่ยนะครับผมนะฮะของเดิมเนี่ยร้อยคนเจอยี่สิบห้าคนนะครับผมนะฮะแล้วก็ลดลงมาเป็นลำดับซึ่งผมคิดว่า ส่วนที่มีผลสำคัญเลยนะครับในช่วงในในการผลักดันทำให้สถานการณ์ของโรคหนอนพยาธินะฮะในเด็กและเยาวชนนะ ดีขึ้นนะครับก็คงไม่พ้นเรื่องของโครงการพระราชดำริที่ที่มีมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ความมุ่งมั่นของทุกท่านที่ได้ร่วมกันดำเนินการนะครับผมนะซึ่งตอนนี้สถานการณ์ ความชุกนะครับของการ ติดโรคหนอนพยาธิในเด็กและเยาวชนนะอยู่เพียงแค่ ร้อยละ หนึ่งจุดหก ผมนะฮะซึ่งก็เป็นเป็น เป็นที่น่ายินดีนะครับผมนะครับ อันนี้ไปดูในในเชิงพื้นการกระจายบ้างนะครับผมนะครับถ้าดูในที่นะครับผมนะก็จะเห็นว่า พื้นที่สีแดงนะครับคือพื้นที่ที่ยังพบความชุกสูงอยู่นะก็ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะฮะก็จะมีมีจังหวัดที่เป็นสีแดงอยู่นะครับผมนะฮะก็จะโซนภาคเหนือนะครับทางตากเชียงใหม่อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ ที่ประมาณชุกร้อยละห้าถึงสิบหรือถือนี่สีเหลืองนะฮะก็จะมีแถวๆน่านพะเยาอะไรเงี้ยทางใต้ก็จะมีนาราสงขลาอะไรประมาณนี้ก็จะจะเหลืออีกอีกไม่กี่จังหวัดนะฮะที่เราจะ ทำให้เรื่องของความชุกนะฮะต่ำลงกว่าเป้าหมายร้อยละห้านะครับผมนะฮะ
เพราะว่าเราก็อยู่กัน
ก็ เป็นภาพที่ที่น่าชื่นใจนะฮะว่าสิ่งที่เราได้ลงแรงไปนี่ก็ได้เกิดผลเป็นอย่างดีนะครับผมครับ เราจะได้ถัดไปครับ ในในส่วนของกระทรวงเองนะฮะก็ การวิเคราะห์นะฮะวิเคราะห์ในตัวของอัตราการตรวจพบหนอนพยาธินะครับผมโดยเราเราแบ่งเป็นเป็นพื้นที่เขตสุขภาพนะครับผมนะฮะก็จะพบว่าเขตสุขภาพที่ที่ยังความชุกสูงนะฮะก็จะอยู่ทางโซนภาคเหนือนะฮะก็คือเขตสุขภาพที่หนึ่งแล้วก็เขตสุขภาพที่สองนะครับก็สอดคล้องกับแผนที่ที่เราได้นำเสนอเมื่อสักครู่นะครับผมนะฮะแต่ส่วนพื้นที่อื่นนะฮะก็เป็นการจัดการ นะครับผมนะฮะความชุกอยู่ในระดับนะครับผมครับถัดไปครับ ทีมงานก็ได้มีการ ในส่วนของของโรงเรียนนะครับของนักเรียนนะครับขอสไลด์ถัดไปฮะ ครับก็ กลับกลับไปก่อนได้ไหมที่ที่เป็นประเภทโรงเรียนนะครับผม ย้อนย้อน ไปครับอ่าอันนี้ครับผมครับอันนี้ก็ทางทางทีมงานก็ได้ไปไปจำแนกดูนะครับว่านักเรียนในสังกัด ใดบ้างที่พบโรคหนอนพยาธิยังเยอะอยู่นะครับก็ เท่าที่ เป็นในส่วนของกศนนะฮะน่า น่าจะเป็นกลุ่มของโรงเรียนชาวเขานะฮะ ที่ที่ยังพบ พยาธิเยอะอยู่นะครับผมนะก็จะเป็นเป้าหมายที่เราจะ ช่วยกันดำเนินการต่อไปนะครับผมครับถัดไปครับ ในส่วนของชนิดของหนอนพยาธินะฮะ อันนี้เด็กรุ่นใหม่ให้รู้จักกันแล้วนะเพราะมันเหลือจริงๆนะครับผมนะฮะแต่ก็ ที่ที่เราพบอยู่นะครับผมนะฮะซึ่ง ก็
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
ครับ พยาธิที่เรายังพบอยู่นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของไส้พยาธิไส้ม้านะฮะซึ่งก็เป็น สามารถป้องกันและควบคุมได้นะฮะถ้าเรามีความรู้ที่ดีนะครับผมแล้วก็มีพฤติกรรมสุขภาพที่ดีเนี่ยก็สามารถจัดการได้นะครับซึ่งจะเห็นว่าทั้งในส่วนของเป้าหมายสถานการณ์นะครับเป้าหมายตัว target คือตัวชนิดพยาธินะครับผมนะฮะแล้วก็เรื่องของเป้าหมายของโรงนะ ก็เป็นเป็นสิ่งที่เราเฝ้าตาอยู่แล้วคิดว่าน่าจะทำสำเร็จได้ได้ในไม่ไม่ช้านี้นะครับ อันนี้ถัดไปเลยครับ นี่ในส่วนของเรื่องของกรอบการดำเนินงานนะครับ ตามที่ทุกท่านได้ทราบครับว่ากรอบใหญ่ของแผนงานเรื่องของโครงการหนองพยาธินี่ฮะก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนแผน พระองค์นะครับผมนะฮะซึ่ง ในส่วนของโรคหนอนพยาธิเองก็จะอยู่ภายใต้แผนการพัฒนาเด็กและเยาวชนนะในถิ่นทุรกันดารนะครับซึ่งก็จะ ทำแผนกันเป็นแผนสิบปีใช่ไหมฮะนะฮะก็มีการประสานนะฮะเรื่องของเป้าหมายแล้วก็เรื่องการดำเนินงานแล้วก็มีการรายงานเป็นระยะนะครับในการทำงานร่วมกันทั้งในส่วนของสำนักงานโครงการส่วนพระองค์นะครับแล้วก็ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็มาถึงในระดับกรมก็จะเป็นในส่วนของกองโรคติดต่อทั่วไปก็จะเป็นหน่วยงานหลักที่จะเป็นหน่วยทำแผนสนับสนุนและเรื่องของการดำเนินการนะครับผมครับ ก็จะได้ถัดไปครับ ในส่วนของภูมิภาคนะฮะในส่วนภูมิภาคนะครับในใน part ของสาธารณสุขนะฮะสาธารณสุขเราเองนะฮะในส่วนภูมิภาคนะฮะก็จะมีในส่วนของสำนักงานป้องกันควบคุมโรคนะฮะหนึ่งถึงสิบสองนะครับผมนะฮะตามเขตสุขภาพที่ได้นำเรียนนะครับแล้วก็มีสำนักงานสาธารณสุขทุกแห่งนะครับผมนะฮะสาธารณสุขอำเภอนะครับแล้วก็รพสตนะครับผมซึ่งทุกหน่วยของ ของฝั่งสาธารณสุขเองก็มีการประสานสอดคล้องจัดทำแผนนะครับมีการ สนับสนุนติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับผมครับ ถัดไปครับ อันนี้ผมขออนุญาตเสนอในกรอบการดำเนินงาน ทางส่วนกลางของกรมควบคุมโรคได้ได้วางไว้นะครับอย่างที่ได้นำเรียนครับเรื่องของเป้าหมายการดำเนินงานครับแล้วก็ วางให้สอดคล้องกับตัว โครงภายใต้แผนพัฒนาเด็กและเยาวชนนะครับผมเป้าหมายสำคัญก็คือเรื่องของ แผนที่จะพัฒนาเด็กและเยาวชนในด้านครอบคลุมทั้งห้าสิบหกจังหวัดนะฮะเก้าร้อยสามสิบในแปดสังกัดนะครับผมนะจะครอบคลุมมากสุดนะครับในส่วนของ
ไม่ได้ไม่ได้เอาถ้ากินด้วยตัวนี้ออก
ของแผนภูฟ้าพัฒนานะครับก็จะเป็นส่วนที่ที่จะเป็นเป็น เน้น ส่วนตัวชี้วัดงานนะครับเป้าหมายสำคัญนะครับผมนะฮะคือเรื่องของการลด เรื่องของอัตราการติดโรคหนองพยาธิในนักเรียนในในพื้นที่โครงการผมครับเราตั้งถ้าเป็น target พื้น ผมก็จะให้ต่ำกว่าร้อยละสี่นะครับ ส่วนมาตรการมาตรการและแนวทางการดำเนินงานก็จะมีห้ามาตรการหลักนะครับผมซึ่งจะขออนุญาตนำเสนอรายละเอียดใน ช่วงถัดไปนะครับผมครับ ถัดไปนะครับ มาตรการที่หนึ่งนะครับก็คือมาตรการในเรื่องของการส่งเสริมการมีส่วน ชุมชนและหน่วยงานนะครับให้มีการบูรณาการงานร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบครับซึ่งตอนนี้เป็นเป็นส่วนที่สำคัญมากนะอย่างที่ได้นำเรียนตั้งตั้ง ในเรื่องของการควบคุมนะครับโรคหนองพยาธิคงไม่ใช่ สาธารณสุขจะสามารถทำได้ด้วยด้วยฝ่ายเดียวนะครับผมนะเป็นความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะครับที่ที่ที่เกี่ยวข้องนะทั้งในส่วนของ ภาคการศึกษานะครับแล้วก็ท้อง ที่จำเป็นที่ต้องวางเป้าหมายแล้วก็บูรณาการร่วมงานกันครับเราโชคดีที่เรามีหลักสำคัญก็คือตัวโครงการพระราชดำริซึ่งเป็นเป็นหัวใจสำคัญที่เราได้มาทำงานร่วมกันนะซึ่งนี้คงเป็น เป็นข้อดีที่เราได้นำมา เป็นแกนของการทำงานร่วมกันนะครับของของทั้งชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับผมซึ่งนี้ก็ยังคงเป็นมาตรการหลักของการดำเนินงานเรื่องของการควบคุมโรคหนองพยาธินะครับเรื่องของการสร้างการมีส่วนร่วมนะครับไปครับ การที่สองนะครับผมครับสไลด์ถัดไปเลยครับ มาตรการที่สองนะครับ แน่นอนครับในเรื่องของของของการจัด ของหนอนพยาธินะครับเรื่องความรู้นะครับนะฮะความรู้แล้วเรื่องการปรับเปลี่ยน เนี่ยเป็นโจทย์สำคัญที่จะช่วยกันในการป้องกันและควบคุมนะครับไม่ให้ไม่ให้โรคหนอนพยาธินะครับนะมีเยอะ เกินควบคุมนะครับนั้นเรื่องของรู้นะฮะเพื่อที่จะไปสู่ของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพเนี่ยเป็นจึงเป็นมาตรการที่ นั้นสิ่งที่ที่ทางส่วนกลางนะครับได้วางไว้ก็คือเรื่องของการพัฒนาให้เกิดความรอบรู้นะครับเราใช้คำว่าความรอบรู้ด้านสุขภาพนะครับเพราะเรามุ่งหวังว่าไม่เพียงแค่จะป้องกันเพียงแค่โรคหนอนพยาธิแต่เรื่องรู้ด้านสุขภาพเนี่ยจะนำมาซึ่ง คุณภาพดีแล้วก็คุณภาพชีวิตที่ดี ดังนั้น เราก็จะนำในทุกมิตินะครับของการที่จะช่วยในการป้องกันแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพนะฮะเข้าเข้าสู่ชุมชนให้ประชาชนได้มีความรอบรู้และสามารถดูแลตัวเองได้นะครับสอดคล้องกับ งานและก็บริบทของพื้นที่นะครับก็จะเป็นมาตรอีกมาตรการหนึ่งนะฮะที่เป็นมาตรการสำคัญของการควบคุมพยาธินะครับ ในส่วนของสื่อสนับสนุนนะครับถัดไปครับ ในส่วนของสื่อสนับสนุนจะพัฒนาให้เกิดความ ภาพนะครับในส่วนกลางเองนะครับก็ได้มีการจัดทำแล้วก็มีการเผยแพร่ หลากหลายช่องทาง ซึ่ง ทางเครือข่ายต่างๆนะฮะก็สามารถเข้า
เป็นทุกอย่างเลยไหมอ่ะ
เข้ามาดูแล้วก็สามารถ
โอ้
อัปโหลดแล้วก็ไปใช้เผยแพร่นะครับสอนนัก ก็ไปให้สุขศึกษากับชาวบ้านได้ได้เลยนะครับ ถัดไปครับ มาตรการที่สามนะครับเป็นมาตรการสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะฮะในเรื่องของควบคุมพยาธิก็คือเรื่องของการจัดการของสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็เรื่องของของสิ่งปฏิกูลในชุมชนนะครับผมนะซึ่งอย่างที่ทุกท่านได้ทราบหนอนพยาธินี้ตัดวงจรได้ง่ายมากนะครับผมนะฮะหนอนพยาธิเนี่ย ตัดวงจรของโรคได้นะครับผมนะฮะการระบาดจะไม่เกิดขึ้นเราจะสามารถควบคุมโรคได้อย่างดีนะครับ ของสิ่งแวดล้อมนะฮะเรื่องของการจัดการของสิ่งปฏิกูลเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญที่จะ ป้องกันไม่ให้โรค เกิดการ นะฮะหรือว่าเจ็บป่วยกันเยอะนะครับผมนะฮะดังนั้น จะ ขับเคลื่อนนะฮะให้เกิดการทั้งในส่วนของสิ่งแวดล้อมและก็เรื่องของการจำไอ สิ่งปฏิกูลในชุมชนตามมาตรฐานนะฮะจึงเป็นมาตรการสำคัญของการควบคุมโรคหนอนพยาธินะครับซึ่งเราทำทำสำเร็จมาอย่างต่อเนื่องนะฮะแต่ว่าก็ยังคงเป็นมาตรการที่เราคงยังคงที่ต้องขับเคลื่อนให้ให้ทุกชุมชนนะครับไม่ว่าจะชุมชนอยู่อยู่ไกลขนาดไหนนะฮะเรื่องของการจัดการสิ่งปฏิกูลนะฮะเพื่อตัดวงจรของโรคเนี่ยก็ยังคงเป็นมาตรการสำคัญของเรานะครับ ถัดไปครับ มีมาตรการส่วนบุคคลนะครับเรื่องของการเสริมการรับรู้นะครับมีมาตรการในเรื่องของของการจัดการสิ่งปฏิกูลนะครับสิ่งแวดล้อมนะครับอีกมาตรการหนึ่งก็คือเรื่องที่ต้องมีการตรวจ คัดกรองเป็นระยะนะครับผมนะฮะแล้วก็ให้การรักษาเร็วนะครับซึ่งต้องว่าการตรวจกรองก็ไม่ยากนะครับปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีที่ที่มาช่วยในการตรวจคัดกรองได้ได้ได้ดีมากนะครับผมนะฮะแล้วก็เรื่องของการรักษาก็ ไม่ยากเลยสามารถทุกคนสามารถเข้าถึงการรักษาได้อย่างง่ายนะครับอันนี้ในส่วนของส่วนกลาง มีในส่วนของการสนับสนุนพื้นที่นะครับสำหรับในเรื่องของการตรวจกรองแล้วก็เรื่องของการรักษานะซึ่งเราก็จะมี การประสานสนับสนุนกันต่อเนื่องนะครับผมนะฮะซึ่งตรงนี้ก็ขอให้ทางทางฝั่งทางคุณครูนะครับแล้วก็ การศึกษาก็ วางใจได้ระดับหนึ่งนะฮะว่าในฝั่งทางเองนะครับในเรื่องของการวางมาตรการของเรื่องของการตรวจคัดกรอง นำเสนออย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เรื่องของ แผนที่จะให้การรักษาสาธารณสุขเรามีการเตรียมความพร้อม ที่จะสนับสนุนพื้นที่เพื่อที่จะช่วยควบคุมและกำจัดโรคหนอนพยาธิอย่างอย่างเต็มที่นะครับผม ถัดไปครับอันนี้ก็จะเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่อยากนำเสนอให้ ให้ทางทางทั้งในส่วนคุณครูนะครับแล้วก็ทางทางสุขได้เห็นถึงแพลตฟอร์มที่ทางทางส่วนกลางได้ได้ นะครับทั้งในเรื่องของการที่จะให้เห็นถึงคู่มือการดำเนินงานของโรคหนอนพยาธิแล้วก็เรื่องของ การเข้ามาดูข้อมูลการรายงานนะครับซึ่งแพลตฟอร์มการรายงานนี้ก็จะเป็นฐานข้อมูลของพวกเรานะครับของทั้งในส่วนของสาธารณสุขแล้วก็ของทางศึกษานะครับแล้วก็ ถ้าถิ่นถ้าสามารถเข้ามาได้นะครับก็สามารถที่จะเข้ามา ดูข้อมูลของแล้วก็เพิ่มเติมข้อมูลของโรงเรียนได้นะครับว่าเด็กเรียนของท่านนะครับ ติด พยาธิกันมากน้อยขนาดไหนจะได้ตรวจทานแล้วก็จะได้ร่วมกัน นะครับผมซึ่งก็เป็นแพลตฟอร์มที่ทางส่วนกลางเพิ่งได้ได้ริเริ่ม ดำเนินการแล้วก็พัฒนากันต่อเนื่องนะหากมีข้อคอมเมนต์นะฮะหรือว่าติชมหรือว่าต้องการให้ปรับปรุงเสนอก็ แจ้งทางทางทีม ทีมงานได้เลยนะครับเราพร้อมที่จะปรับแพลตฟอร์มนี้ให้เป็นแพลตฟอร์มของทุกท่านได้ร่วมกันใช้นะครับ มาตรการที่ห้านะครับในเรื่องของการสร้างและการพัฒนาเรื่องของงานวิจัยและงานนวัตกรรมตอนนี้ก็เป็นที่ที่เราทำกันมาต่อเนื่องนะครับร่วมกับหลายภาคภาคส่วนนะครับเพื่อที่จะทำให้ในเรื่องของการตรวจคัดกรองนะครับทำได้ง่ายขึ้นทำง่ายยิ่ง ตรวจปริมาณได้มากยิ่งขึ้นนะครับผม ได้รับการสนับสนุนจากหลายๆภาคส่วนนะครับผมนะฮะแล้วก็ทำให้ นำเอาเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะครับผมนะฮะเข้ามาใช้นะครับทำให้เรื่องของการ consult ผู้เชี่ยวชาญนะครับที่ปรึกษาต่างๆนะครับก็ทำให้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องอาศัยเทคโนโลยีมาช่วยนะครับเนื่องจากว่า ผู้เชี่ยวชาญอยู่อยู่ทั่วประเทศนะครับผมนะฮะแล้วก็เราจำเป็นที่ต้องสร้างเครือข่ายแล้วก็หากมีข้อสงสัยนะครับเวลาเราเจอโรคแปลกๆหรือไข่พยาธิแปลกๆหรือเจอพยาธิที่ไม่เคยพบเจอในเครือ ของที่ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะฮะก็จะเป็นเครือข่ายที่สำคัญที่จะช่วยให้ให้เรา แลกเปลี่ยนความรู้นะครับผมนะฮะแล้วก็ในเรื่องของการสร้างความมั่นใจในเรื่องของการดูแลรักษานะครับผมนะฮะซึ่งก็เป็นส่วนที่ทางส่วนกลางก็ พยายามสร้างแล้วก็ให้การสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องนะครับ เราจะได้ถัดไปครับ ก็สุดท้ายก็ก็คงฝากฝากไว้ใน เรื่องของการทำงานเพื่อให้สู่เป้าหมายของเรานะครับเรื่องของการกำผมคิดว่าน่าจะต้อง challenge เรื่องของหนอนพยาธิเป็นกำจัดกวาดล้างนะกำจัดกวาดล้าง ของให้หมดไปจากประเทศไทยนะครับก็ไม่พ้นว่าจะต้องเป็นความร่วมมือนะครับของทุกหน่วยงานระดับนะครับสาธารณสุขทำเองไม่ได้นะครับผมนะฮะสาธารณสุขจำเป็นที่ต้องร่วมกับทางเกษตรทางร่วมกับทางมหาดไทยร่วมศึกษาธิการนะครับเพื่อที่จะร่วมกันนะฮะทำให้เรื่องของคุณภาพชีวิตของเด็กนะครับดียิ่งขึ้นนะฮะทั้งมีทั้งสุขภาพดีและคุณภาพชีวิตที่ดีนะ ในส่วนของการ
Leo.
บริหารจัดการและการบูรณาการทรัพยากรนะครับก็เป็นเรื่องที่ทางทางส่วนกลางก็พยายามสารสนับสนุนนะครับแล้วก็พยายาม คอย ดูนะฮะในเรื่องของทรัพยากรและงบประมาณต่างๆให้สามารถที่จะให้ดำเนินการได้ ครับ ในส่วนของ ตรวจนะฮะการตรวจคัดกรองนะ
Oke, yang dia kita buka pada di
เราก็พยายาม บูรณาการแล้วก็สร้างทีมนะครับที่มาช่วยในเรื่องของการตรวจคัดกรองให้มากเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับผมนะซึ่งเราก็มี เจ้าหน้าที่ทางด้านสาธารณสุขนะครับในหลายๆระดับที่พร้อมที่จะเข้ามามีส่วนร่วมและร่วมดำเนินการ ในส่วนของเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพเป็นเป้าหมายสำคัญนะครับ ลดโรคนะฮะการ ล้างปัญหานี้นะครับ การสร้างองค์ความรู้ให้กับ เพื่อถ่ายทอดให้กับนักเรียนนะครับ ชุมชนนะครับเพื่อให้สู่ เปลี่ยนพฤติกรรมนะฮะจึงเป็นเป็น ที่สำคัญนะครับผมนะฮะ ในส่วนของ เรื่องของการรณรงค์ให้ถึงกลุ่มเป้าหมายนี่ก็คงเป็นเรื่องที่เราให้การสนับสนุนนะฮะให้อย่างต่อเนื่องเพื่อที่อัปเดตองค์ความรู้แล้วก็ เรื่องนี้ยังคงอยู่ในใน ในเขาเรียกว่า ให้ให้มีความรู้ในเรื่องนี้นะฮะเพื่อที่มาซึ่งการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับแล้วก็เรื่องของการที่ ติดตามเยี่ยมเสริมพลังนะเป็นกลไกที่เราจะ คอยประสานสนับสนุนนะครับ ก็สำหรับผมนะครับก็ในส่วนของส่วนกลางเองก็น่าจะมี นะฮะก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับแล้วก็ก็ต้องชื่นชมนะครับในเรื่อง ของทุกท่านที่ได้ร่วมกัน มาต่อเนื่องนะครับผมครับแล้วก็ในส่วนกลางเองนะครับก็พร้อมนะฮะที่จะสนับสนุนแล้วก็รับฟังนะฮะปัญหาแล้วก็พร้อมที่จะช่วยในการ ปัญหาให้กับทุกท่านนะครับผมครับขออนุญาตในเบื้องต้นเท่านี้ก่อนครับผมครับ
ขอบพระคุณนะคะท่านนาย Vichan ปาวันค่ะท่านผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปนะคะที่ให้เกียรติมา เรื่องนโยบายและสถานการณ์โรคหนอนพยาธินะคะในนักเรียนและเยาวชนในพื้นที่ที่ทุรกันดารในวันนี้ค่ะท่านก็ได้ให้ในส่วนของ นโยบายนะคะต่างๆนะคะในการขับเคลื่อนนะคะเรื่องของโรคหนอนพยาธินะคะ เพิ่มความร่วมมือนะคะในหลายๆภาคส่วนให้ดำเนินการไปถึงเป้าหมายได้อย่างประสบความสำเร็จและมีประสิทธิภาพนะคะ ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปค่ะ